ยี่สิบ วิธีการทรมานในประวัติศาสตร์ที่เหี้ยมโหดที่สุดในยุคอดีต วิธีที่หนึ่ง รองเท้าเหล็กแห่งความทรมาน รองเท้าเหล็กแห่งความทรมานเป็นรองเท้าที่ทำจากเหล็กซึ่งจะมีเหล็กแหลมอยู่ด้านในของรองเท้า โดยหนามเหล็กแหลมนี้จะอยู่ที่ส่วนของส้นเท้า ปกติจะถูกใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ใช้สำหรับยึดหัวและข้อมือในขณะที่กำลังยืนเพื่อให้ผู้ถูกทรมานเสียการทรงตัว ผู้ถูกทรมานจะต้องพยายามพยุงตัวยืนอยู่บนปลายเท้าตลอดเวลา เมื่อใดก็ตามที่เริ่มทนไม่ไหวจนต้องปล่อยน้ำหนักลงมาที่ส้นเท้าก็จะถูกหนามแหลมทิ่มเข้าไปในเนื้อ ซึ่งบริเวณนี้เป็นจุดที่สร้างความเจ็บปวดได้อย่างทรมานมาก วิธีที่สอง ส้อมทรมานคนนอกคอก ส้อมทรมานนี้มีลักษณะเป็นปลอกคอผูกติดอยู่กับส้อมเหล็กที่มีปลายแหลมคมซึ่งจะเป็นส้อมที่มีด้านแหลมทั้งสองด้านทั้งส่วนหัวและส่วนท้าย เมื่อนำส้อมทรมานสวมใส่ให้กับผู้ถูกทรมาน ปลายแหลมจะค้างอยู่ระหว่างคางและกระดูกคอ ซึ่งทำให้ผู้ถูกทรมานจะขยับได้เฉพาะแค่ส่วนปากเพื่อให้ยอมพูดรับสารภาพ ผู้ถูกทรมานจะต้องพยายามเงยคออยู่ตลอดเวลาถ้าเผลอก้มหรือเผลอหลับปลายอันแหลมคมของส้อมก็จะแทงเข้าไปที่ใต้คางและหน้าอกซึ่งเป็นอวัยวะจุดสำคัญของร่างกายทันที วิธีที่สาม คานกระดานหก เครื่องทรมานประเภทคานกระดานหกมักจะใช้เพื่อทรมานนักโทษเพศหญิงเป็นหลักโดยเครื่องทรมานจะมีลักษณะคล้ายกับคานกระดานหกที่อยู่ตามสนามเด็กเล่นแต่ปลายคานด้านหนึ่งจะถูกยื่นออกไปเหนือน้ำซึ่งผู้ที่ถูกทรมานจะถูกมัดแน่นอยู่บนเก้าอี้แล้วให้นั่งอยู่ฝั่งปลายคานเหนือน้ำ จากนั้นก็จะปล่อยคานให้ผู้ถูกทรมานจมลงไปในน้ำแล้วยกคานขึ้นลงเพื่อให้ได้รับความทรมานจากการจมน้ำแต่จะไม่ให้ตาย ซึ่งคานจะถูกยกขึ้นลงไปเรื่อยๆจนกว่าผู้ทำการทรมานจะพอใจแต่ก็มีบางรายที่ได้เสียชีวิตไปเพราะการถูกทรมานด้วยวิธีนี้ วิธีที่สี่ สนับแข้งหนามโลหะ สนับแข้งหนามโลหะเป็นเครื่องมือการทรมานที่ค่อนข้างทารุณมากโดยที่หน้าแข้งของผู้ถูกทรมานจะถูกวางประกบด้วยแผ่นโลหะสองแผ่นซึ่งมีรูพรุนแล้วขันสกรูเพื่อบีบให้ทั้งสองแผ่นติดกัน จากนั้นผู้ทำการทรมานจะตอกลิ่มเหล็กลงในรูนั้นทีละรู ซึ่งในการตอกลิ่มลงไปแต่ละครั้งก็จะทำให้กระดูกหน้าแข้งของผู้ถูกทรมานแตกเป็นชิ้นๆ ผู้ทำการทรมานจะตอกลิ่มลงไปเรื่อยๆจนกว่าอีกฝ่ายจะยอมรับสารภาพ การใช้วิธีการนี้ทรมานผู้ต้องหาจะทำให้กระดูกหน้าแข้งของเขาแหลกละเอียด และมีสภาพไม่ต่างอะไรกับถุงหนังเปื่อยๆที่มีเศษกระดูกปนอยู่ภายใน วิธีที่ห้า ทรมานด้วยการกรอกน้ำ การทรมานด้วยการกรอกน้ำคือใช้วิธีการตรึงร่างกายของผู้ถูกทรมานเอาไว้แล้วกรอกน้ำจำนวนมากเข้าไปทางปากหรือจมูกจนกระทั่งน้ำถูกอัดจนเต็มกระเพาะอาหารอันเกินกว่าที่ร่างกายมนุษย์จะรับไว้ซึ่งเป็นการทรมานที่ทำให้เสียชีวิตได้ วิธีการทรมานเช่นนี้ไม่ได้มีแต่ในยุโรปยุคกลางเท่านั้นแต่มันยังเป็นวิธีการทรมานเชลยสงครามที่ทหารญี่ปุ่นในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนิยมใช้กันมาก โดยพวกเขาจะเอาเศษผ้าอุดปากเชลยให้แน่นแล้วนำกรวยมาเสียบเข้าทางจมูกจากนั้นก็กรอกน้ำลงไปในปริมาณมากๆหลังจากนั้นจึงลงมือทำร้ายผู้ถูกทรมานจนตาย วิธีที่หก ตะขอเล็บแมว ตะขอเล็บแมวมีลักษณะเป็นเหล็กปลายโค้งที่มีความแหลมคมมากซึ่งสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ถูกทรมานได้อย่างแสนสาหัส โดยผู้ถูกทรมานจะถูกมัดตรึงไว้ที่แขนและขาจากนั้นก็ใช้ตะขอเล็บแมวจิกลงไปและขูดลากยาวไปตามร่างกาย ผู้ทำการทรมานจะขูดด้วยเหล็กแหลมเช่นนี้ไปเรื่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนแผลเปิดถึงกระดูก วิธีที่เจ็ด เครื่องฉีกร่างมนุษย์ เครื่องฉีกร่างมนุษย์เป็นเครื่องทรมานที่ใช้วิธีการผูกแขนขาของผู้ถูกทรมานเอาไว้แล้วใช้รอกหมุนเชือกให้ค่อยๆรั้งร่างกายให้ตึงขึ้นเรื่อยๆซึ่งระหว่างการทรมานทั้งกล้ามเนื้อและกระดูกจะค่อยๆถูกเชือกดึงจนแตกหรือฉีกขาดอย่างช้าๆจนในที่สุดร่างกายและแขนขาก็จะถูกแยกออกมาเป็นชิ้นๆอย่างเจ็บปวดทรมานที่สุด วิธีที่แปด กองทัพม้าฉีกร่าง การทรมานด้วยการใช้วิธีกองทัพม้าฉีกร่างจะคล้ายกับวิธีการใช้เครื่องฉีกร่างมนุษย์ แต่วิธีนี้มักจะใช้สำหรับประหารฆาตกรที่พยายามฆ่าชนชั้นราชวงศ์หรือบุคคลชั้นสูง เสมือนว่าจะเป็นการประณามที่จะให้ได้รับทั้งความเจ็บปวดและความอับอายไปพร้อมกัน วิธีนี้จะใช้ม้าสี่ตัวผูกติดกับแขนและขาของนักโทษข้างละตัว จากนั้นก็จะควบม้าให้วิ่งออกไปคนละทิศละทางซึ่งแรงจากการกระชากของม้านั้นจะทำให้ร่างกายของผู้ถูกทรมานถูกดึงจนแยกขาดออกจากกันเป็นชิ้นๆ วิธีที่เก้า ลูกแพรเหล็ก เป็นเครื่องมือสำหรับใช้ในการทรมาน โดยมีลักษณะภายนอกคล้ายกับผลไม้ลูกแพร แต่ภายในจะมีกลไกสำหรับหมุนเพื่อให้ตัวลูกแพรเหล็กนั้นบานออกมาได้กว้างมาก วิธีการทรมานคือ ผู้ถูกทรมานจะถูกสอดลูกแพรเหล็กเข้าไปในทวารหนักหรือช่องคลอด จากนั้นก็หมุนสกรูเพื่อทำให้มันบานออกมากว้างขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอวัยวะภายในฉีกขาด วิธีที่สิบ ชำระล้างดวงวิญญาณ ในสมัยโบราณนั้นมีหลายประเทศที่นับถือคาทอลิก และเชื่อว่าจิตวิญญาณของคนบาปทั้งหลายนั้น สามารถทำการชำระล้างได้ ซึ่งการทรมานด้วยการชำระล้างดวงวิญญาณนั้น จะใช้วิธีมัดร่างกายของผู้ถูกทรมานเอาไว้ให้แน่นหนา แล้วใช้กรวยสอดเข้าไปในปาก จากนั้นก็ทำการกรอกน้ำเดือดหรือใส่ถ่านหินเผาไฟร้อนๆลงไป ซึ่งวิธีการทรมานเช่นนี้ มักจะเป็นแค่การเริ่มต้นก่อนที่จะถูกนำตัวไปทรมานด้วยวิธีอื่นๆต่อไป วิธีที่สิบเอ็ด กรงแขวนมนุษย์ วิธีการทรมานแบบกรงแขวนมนุษย์นั้น จะแตกต่างไปจากวิธีการทรมานอื่นๆ ที่มักจะเน้นการใช้ความรุนแรงเพื่อให้เกิดความทรมาน หรือสร้างความเจ็บปวดกับร่างกาย แต่วิธีนี้จะปล่อยให้ค่อยๆตายทั้งเป็นอย่างช้าๆ โดยผู้ถูกทรมานจะถูกบังคับให้เข้าไปในกรงที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวคนเล็กน้อย ซึ่งพื้นที่ของกรงจะแคบจนไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้มาก จากนั้นกรงนี้ก็จะถูกนำไปแขวนบนที่สูง ผู้ถูกทรมานจะต้องยืนตากแดดตากฝน อยู่ในกรงเช่นนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายไปเอง แม้ว่าจะไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายด้วยความรุนแรง แต่วิธีนี้ก็ทำให้ได้รับความทุกข์ทรมานอยู่หลายวันกว่าที่จะสิ้นใจตาย วิธีที่สิบสอง เครื่องบีบกระโหลก การใช้เครื่องบีบกระโหลก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่โหดร้าย และสร้างความทรมานได้อย่างแสนสาหัส โดยวิธีนี้ผู้ถูกทรมานจะถูกจับนอนลงไปกับพื้น แล้วใช้เครื่องบีบกระโหลกกดเข้าไปที่หัว จากนั้นจึงขันสกรูให้แน่นจนไม่สามารถจะดิ้นหลุดออกมาได้ แรงบีบจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการขันสกรูเพิ่ม ซึ่งผู้ทำการทรมานก็จะใช้แรงบีบมากขึ้นจนกว่าอีกฝ่ายจะยอมรับสารภาพ หรือจนกว่าจะตาย สภาพศพของผู้ที่ต้องตายด้วยวิธีการทรมานเช่นนี้ จะมีลักษณะดวงตาถลนออกมาจากเบ้า ขากรรไกรแตก หัวกะโหลกแหลกเป็นชิ้นๆ หรือกระทั่งสมองไหลออกมาทางรูหู แม้ว่าเครื่องบีบกระโหลกจะเป็นเครื่องทรมานที่นิยมใช้กันในยุคอดีต แต่ที่ไม่น่าเชื่อคือ ในยุคปัจจุบัน ก็ยังมีบางประเทศที่ใช้วิธีการคล้ายๆกันนี้ ทรมานผู้ต้องสงสัยระหว่างการสอบสวนอีกด้วย วิธีที่สิบสาม การเผาทั้งเป็น ในยุคอดีตบุคคลผู้มีชื่อเสียงหลายคนได้ถูกลงโทษอย่างทรมานด้วยการเผาให้ตายทั้งเป็น รวมไปถึงโจนออฟอาร์คก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกที่ถูกทรมานจนเสียชีวิตด้วยวิธีการนี้เช่นกัน การจับมัดกับเสาแล้วเผาทั้งเป็นนั้นนิยมใช้กับผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด ซึ่งกลุ่มพวกนักบวชในอดีตจะเชื่อกันว่าการเผาด้วยไฟทั้งเป็นจะทำให้ดวงวิญญาณของปีศาจผู้ชั่วร้ายถูกเผาจนมอดไหม้และสิ้นสลายไปจากโลกมนุษย์ วิธีที่สิบสี่ เปลยูดาส เปลยูดาสมีลักษณะเป็นเหล็กรูปทรงพีระมิดที่มียอดแหลม ผู้ถูกทรมานจะถูกจับมัดแขวนโยงเอาไว้ให้อยู่สูงเหนือกว่าพีระมิดเล็กน้อยโดยให้ส่วนของทวารหนักนั้นถูกทิ้งตัวลงมาที่บริเวณยอดแหลมของพีระมิดพอดี ซึ่งผู้ถูกทรมานจะต้องพยายามเกร็งกล้ามเนื้อและร่างกายของตัวเองเอาไว้ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ร่างกายทิ้งตัวลงไปกดทับเหล็กปลายแหลม ซึ่งในที่สุดความอ่อนล้าในการเกร็งกล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้หมดแรง แล้วผู้ถูกทรมานก็ต้องทิ้งตัวลงมาจนร่างกายถูกเหล็กปลายแหลมทิ่มเข้าไปที่บริเวณทวารหนัก วิธีที่สิบห้า ม้าเหล็กสามเหลี่ยม เป็นอุปกรณ์การทรมานที่มีลักษณะเหมือนม้านั่งทรงสามเหลี่ยมส่วนด้านบนนั้นจะมีความคมของแผ่นเหล็ก ซึ่งผู้ถูกทรมานจะถูกจับมัดด้วยตรวนเหล็กและลูกเหล็กที่มีน้ำหนักมากแล้วจับขึ้นไปนั่งคร่อมไว้ที่ด้านบน น้ำหนักของตรวนและลูกเหล็กนั้นจะกดร่างกายลงไปที่คมของสามเหลี่ยม ถือว่าเป็นการทรมานที่สร้างความเจ็บปวดให้กับร่างกายอย่างมากอีกวิธีหนึ่ง วิธีที่สิบหก ตู้เหล็กพรหมจรรย์ เครื่องมือการทรมานที่มีชื่อว่าตู้เหล็กพรหมจรรย์นับได้ว่าเป็นอุปกรณ์การทรมานที่มีความเหี้ยมโหดแบบสุดขีด โดยตู้เหล็กนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าร่างกายคนเล็กน้อย ซึ่งภายในตู้และหลังประตูเปิดปิดจะมีหนามเหล็กที่มีความแหลมคมและมีขนาดยาวติดอยู่จำนวนมาก ผู้ถูกทรมานจะโดนบังคับให้เข้าไปยืนอยู่ข้างในตู้นั้นจากนั้นประตูก็จะถูกปิดลงอย่างช้าๆเหล็กแหลมที่อยู่หลังบานประตูและภายในตู้ก็จะค่อยๆทิ่มลงไปในเนื้อของผู้ที่อยู่ข้างในทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง เหล็กแหลมจำนวนมากจะทิ่มไปจนทะลุร่างกายไม่ว่าจะเป็นแขนขาหน้าอกช่วงท้องหรือดวงตา ซึ่งเหล็กแหลมขนาดเล็กนั้นจะไม่ทำให้ผู้ถูกทรมานตายในทันทีแต่จะยังคงมีชีวิตอยู่อย่างเจ็บปวดทรมานพร้อมกับเสียงร้องโหยหวนต่ออีกราว สองถึงสาม วันจึงจะสิ้นใจตาย วิธีที่สิบเจ็ด เก้าอี้หนามเหล็ก เป็นเก้าอี้สำหรับสอบสวนและทรมานเพื่อให้ผู้ถูกทรมานยอมรับสารภาพ ซึ่งแทบทุกจุดของเก้าอี้จะเต็มไปด้วยหนามแหลมที่ทำมาจากเหล็ก ไม่เว้นแม้กระทั่งส่วนที่ใช้ตรึงร่างกาย ให้นักโทษถูกทิ่มแทงไปกับหนามเหล็กบนเก้าอี้ นอกจากนี้ผู้ทำการสอบสวนก็ยังจะใช้ไฟเผาจากด้านล่าง เพื่อให้หนามเหล็กเกิดความร้อนที่สูงมากอีกด้วย วิธีที่สิบแปด เสียบเหล็กทะลุร่าง การลงโทษด้วยการเสียบด้วยเหล็กแหลมหรือไม้ปลายแหลมจนทะลุร่างกายนี้ เป็นวิธีทั่วไปที่มักจะใช้กันอย่างแพร่หลายในยุคกลาง ซึ่งว่ากันว่าผู้ที่ถูกไม้ปลายแหลมหรือเหล็กแหลมขนาดใหญ่ เสียบเข้าร่างกายทางทวารหนักจนทะลุออกทางปาก จะยังคงสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าหนึ่งวัน ซึ่งคนที่ถูกทรมานจะถูกนำร่างกายไปเสียบประจาน แล้วตั้งทิ้งไว้ให้ผู้คนทั่วไปได้เห็นอีกด้วย วิธีที่สิบเก้า คมเลื่อย แยกร่าง การใช้คมเลื่อยแยกร่างเป็นวิธีการทรมานทั้งเป็นที่มีความเหี้ยมโหดมาก โดยจะนำผู้ถูกทรมานมามัดมือไขว้หลัง จากนั้นก็จะทำการกลับหัวนักโทษ แล้วใช้เชือกมัดขาแขวนเอาไว้กับคาน แล้วผู้ทำการทรมานก็จะยืนประกบทางด้านหน้าและด้านหลังของผู้ถูกทรมาน ก่อนที่จะใช้ใบเลื่อย ขนาดใหญ่ ช่วยกันเลื่อยผ่ากลางร่างกายจนแยกออกเป็นสองซี่ การกลับหัวนักโทษ เพราะต้องการจะทำให้เลือดไหลลงมาเลี้ยงสมองอยู่ตลอดเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้หมดสติไปก่อน โดยวิธีนี้พยายามจะทำให้นักโทษได้รับความทรมานอย่างถึงที่สุดจนลมหายใจสุดท้าย วิธีที่ยี่สิบ กงล้อ ดับชีวิต ในช่วงสมัยยุคกลางของประเทศเยอรมนี เครื่องทรมานชนิดนี้มักจะถูกใช้งานอยู่เป็นประจำ ถือได้ว่าเป็นเครื่องทรมานที่ใช้กันแพร่หลายอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ เนื่องจากเครื่องทรมานชนิดนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างหลากหลาย ตามระดับความรุนแรงที่ผู้ทำการทรมานต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการบิดแขนและขาให้ไปขัดกับซี่ของกงล้อ หรือจะผูกเพื่อทุบตีจนกระดูกแหลกละเอียด ก่อนจะนำร่างไปวางทิ้งไว้ให้แดดเผา หรือถูกสัตว์มากัดกินจนตาย หรือกระทั่งนำร่างของผู้ถูกทรมานมาผูกเข้ากับกงล้อ แล้วทำการกลิ้งไปมา โดยให้ร่างกายถูกทิ่มแทงด้วยหนามแหลมมากมายที่วางอยู่บนพื้น